ทักทายค่ะ คลิปนี้จะมาชวนยำไส้กรอกปลาทานกันดีกว่าค่ะ พอดีว่าสามีเราชอบทานไส้กรอกปลา แต่ว่านางชอบแบบเอามาคลุกธรรมดาค่ะ เราก็เลยเพิ่มรสชาตินิดหน่อย ความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นเลยค่ะ ยำ รอบนี้เรามายำไส้กรอกปลาค่ะ ในเมื่อเราได้พริกสดมาใช่ไหมคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ค่ะ ก็มีเลมอน มีพริกสด แล้วก็มีพริกป่นของญี่ปุ่น มีพริกน้ำพริกเผาของญี่ปุ่น มีน้ำปลาไทยค่ะ แล้วก็น้ำมันงา แล้วก็มีน้ำส้ม น้ำส้มนี่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าสามีเราชอบเปรี้ยว มีหอมดองค่ะ แต่ว่าเอาเป็นรสหวานนะคะ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความหวานปลาแรมปลาแรม พริกสดเราใช้ 3-4 เม็ดค่ะ เลมอนเราใช้แค่ครึ่งลูกค่ะ เราไม่ได้ใช้ทั้งหมด ในเมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสทะเล ผงปรุงรสปลานะคะ ตั้งน้ำร้อนสักหน่อยเพื่อจะได้ลวกไส้กรอกปลานะคะ เราใช้อย่างละไม่ถึงครึ่งซองค่ะ สูตรรสทะเลแล้วก็สูตรรสปลาค่ะ มันจะเป็นผงปรุงรสสำเร็จรูปของญี่ปุ่นค่ะ หาซื้อง่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ส่วนน้ำปลาหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็หาซื้อมาจากที่เราเคยลงไปก่อนคลิปหน้านี้แล้วค่ะ บอกจุดที่ซื้อแล้ว เพราะว่าเรายังหาซูเปอร์สโตร์เอเชียยังไม่ได้ แต่ว่าคาดว่าอาทิตย์หน้าค่ะ จะลองไป เรา search หาในอินเทอร์เน็ตเจอแล้ว นี่ค่ะ ก็จะมีเราใช้น้ำมันงา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้น้ำส้มสายชู 3 ช้อนโต๊ะ ใช้หอมดอง 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำหอมดองค่ะ รสหวานค่ะ แล้วก็หัวหอมดองนี่แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่ น้ำปลานิดหน่อยพอค่ะ เอาแค่เค็มหอมปลาเล่มปลาแล่มอะไรเงี้ย แค่ได้กลิ่นความหอมก็เนี่ยค่ะ พอเราปรุงน้ำปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เริ่มกลิ่นของความอร่อยเริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะ ตรงเนี้ย หอมมากค่ะ ลองทำดูนะคะ ขนาดเราพูดเราเห็นภาพเรายังหิวเลยค่ะ เสร็จแล้วพอเรานั่นเสร็จเราคลุกเคล้าเครื่องปรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมคะ ใส่พริกสดลงไปทุกอย่าง ทีนี้ก็มาถึงคิวนางเอกค่ะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกปลาที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ลวกร้อนค่ะ แล้วน้ำที่ใช้ลวกเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราเทรวมกันลงไปเลยค่ะ ถือว่าปรุงรสในตัวค่ะ ก็คือสัดส่วนที่เราปรุงไส้กรอกปลา2อันก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่เราลงคลิปให้ดู แล้วก็นำมาคลุกเคล้าทั้งหมดค่ะ แล้วก็ตามด้วย เนงิค่ะ เนงิใช้ส่วนที่เป็นสีเขียวอะค่ะ เราชอบส่วนที่เป็นสีเขียว เพราะว่าความฉุนมันจะแรงกว่าใช่ไหมคะ แล้วมันจะช่วยดรอปกลิ่นคาวปลาของไส้กรอกได้อะค่ะ กลิ่นฉุนๆค่ะ แล้วก็ใช้เลมอนครึ่งลูกค่ะ แล้วสุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะมาโรยงา เพิ่มความหอม ความอร่อย ความเข้มข้น ความมันค่ะ บอกเลยค่ะ รสนี้เจ็บจี๊ดมากเลยค่ะ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่เผ็ดนะ พริกแค่4เม็ด แล้วก็เพิ่มสีสันค่ะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราเพิ่มสีสันให้มันดูเจ็บจี๊ดๆ เพราะว่าปกติเราทานยำไทย เราจะทำเผ็ดมาก นี่ค่ะ พอเรียบร้อยแล้วก็แบ่งใส่กระปุกได้2กระปุกค่ะ สำหรับทานวันนี้1มื้อ แล้วก็พรุ่งนี้อีก1มื้อค่ะ ทำวันเว้นวันค่ะ เพราะว่าสามีเราชอบทาน พอนางทานแล้วสามีเราบอกโอ้โหอร่อยมาก เราก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาอร่อยนะคะ แต่อร่อยจริงๆค่ะ ใครยังไม่ลองยำนะคะ ยำได้นะคะ สูตรนี้สามารถเอาไปยำผักได้นะคะ ยำผักก็อร่อยค่ะ แต่ว่าถ้าจะยำผักเราแนะนำให้แช่เกลือก่อน เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ